บายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะพาเอ้ยหมีเพื่อนมาเอาบอนกับเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง อันนี้ต้นมังสีดา ว้าพี่น้องเต็มต้นเลยแล้วก็มันหล่นเนาะ มันหล่นหลายแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าหวานหรือเปล่า อือหือ ลองชิมดูพี่น้อง อืม หวานนะ อืม ตะกี้พี่น้องเอ๋ยบ่ได้มีหมากไหม บ่มีหมากยำไม้อหย่างก็กินแต่มักสีดาเนาะมันหวานมันแซ่บพี่น้องสมัยยังน้อยอะเนาะ อันนี้แหละเป็นผลไม้โปรดของเฮาเลยเพราะมันหวานแซ่บ ไปไปที่พาเออมีเพิ่นไปเอาบอนเลยพี่น้องไป ขึ้นมาผัดเห็นเนาะไหมพี่น้องคือมีคนฮักเนาะหรือว่างัวพ่อ งัวเข้าบ่ได้เด้มีคนเข้ามาฮักเอา นี่พี่น้องสิเอาเมื่อแกงเลยนี่ อันนี้คือหน่อไม้สังไพร เออมีเฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดหนวดนี่
เออเขาเคยกินได้พี่น้อง
นี่ เฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดไผ่บอก เนาะ
พระเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังลืมแล้ว
เฮ็ดไผ่ โอ้หน่อเหี่ยวนะ
แม่นพี่น้องเหี่ยวน้องนี่
อืมจะได้หน่อนี่เด้
อืม
คือคืองัวเนาะ
อืมคืองัวมาคักนี่
เดี๋ยวมีหน่อนี่ได้อยู่ตัวนี้
อืมแม่น
อุ้ยแมงอะไร หน่อไม้สร้างไผ่ถึงแซ่บพี่น้องเอ้ยแกง
อืมแม่น
ต้มกับหวานแซ่บ
อืม อ่อน
ก็อันนี้ งัวเออนี่
อืม
ผู้ใดเอางัวมาเลี้ยงเนาะเลี้ยงขนาดปิดหัวไปเลยค่ะ
อืม
อืม งัวกัดปลายมันได้อยู่
ผู้นอนะ
ก็เออมีนี่หน่อนี่
อืมโอ้คักคัก
ป๊าดนี่ นี่นี่ โอ้ยเสียดายตัวนี้เด้งามๆนี่
อืม
เออหน่อข้างในนะ
โอ้ เห็นแล้วนอใหญ่
โอ้ เออเออ
นอใหญ่นี่
มียุง
เออ แม่นระวังยุงเด้อ นั่นนั่นนอใหญ่นะ
หลายหลาย นี่นี่โอ
เออ้
ป๊าด
คักขนาด
พี่น้องใหญ่แห้งตัวนี้ อือหือยุงกับพ่อยุง
ยุงหลายลืมเอายากันยุงมา
เข้ามาเอาอยู่บ้านด้วยหมีเด้อพี่น้องอันนี้นะ
ข้างหลังบ้านจ้ะพี่น้อง
แม่โอ้ใหญ่แห้งกู
อืม
ทำแขนเลย ป้าค่ะขนาดนี่หน่อยเออมีนี่
อืม บ่แม่งบ่
นี่นะตัวนี้
อืม
โอ
อื้ ม
คักคัก บุกกำลังส่ง
อืม
อืม พอได้แก่ไหมนี่
พี่ ขอพี่บัดนี้
นี่หนูงามเอา ยาวแล้ว
พี่พี่น้อง
อันนี้คือหน่อไม้เลี้ยงน้องอ๋อ
หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
งาม พี่น้อง
อืม
อ่อนๆเลย หน่อไม้เลี้ยงน้องกับแซฟมันหวานคือหน่อไม้สังไทยนี่แหละ นี่เออมี
อืม
พี่น้อง อู้
ถ้าเห็ดหน่อไม้ส้มแม่เพิ่นสั่งอยู่ได้
แมน
แม่เพิ่นว่าถ้าหน่อยาวเอามาให้แม่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ของตัว มีไหม
ไม่มี
มันจะขึ้นเหี่ยว งัวกัดเนี่ย มีคนแอบเอางัวเข้ามาปล่อยไงนี่
อืม
แอบเอางัวเข้ามาเลี้ยงในที่ดินเฮานะ
อืม
ไปพุ่นก่อน
ค่ะ
ขอพี่
นี่ปาดเอาเลยหน่อนี่นี่ หน่อน้อยอืม
น้อยนี่ พี่โน่เออข้างใน
แกงแซ่บ
ว้าวดิเออมีมาบ้างนี่
เออ
นี่สองสองนี่
อืม
เดี๋ยวเอานอนนี่ อือหือ นี่
อืม
อุ้ยนี่พี่น้อง้
โอ คักขนาด
คักขนาด
มา
ตัวนี้ยาวเนี่ยกิน
อืม
อืมอ่อนค่ะขนาดเลย
อืมยุง
แกงแซ่บๆรสมื้อนี้ มื้อนี้มาเอาบอนเลยเนาะพี่น้อง เอาใบบอน
ไปไว้แกงอ่อม ฝั่งไทยเพิ่นแกงกะทิได้
แกงกะทิเนาะ
แกงกะทิ
ที่ว่าบ่เคยกินแกงกะทิบอน แต่ก็น่าสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ
แซ่บได้ น่าสิแซ่บ
อ๋อหน่อนี่นะสะอ่อนค่ะ
อืมใหญ่คัก
กระโพดว่าใหญ่ สมบูรณ์เนาะ
อืม
บ่ได้แมงเลยเด้ อืม ค่ะ อืม
สามีมาตัดบอนก่อนบัดนี้ไปเอาต้นอ่อนเพิ่น
พี่น้องผู้บอน สูงมาก
ต้นอ่อน มาแกง
เพื่อมีต้องยืนมึงด้วย ยืนขึ้น ผู้บอนลิบหัวเลย
สูงมาก
สูงมากอ่อนมาก
มันก็อยากยาวแล้วเราไปตัดดุเด้
แม่น ปออ่อนค่ะขนาด
ยอดยอดเอายอด
ยอดเพื่อนพี่น้องนี่
ยอดแกงแซ่บ
นี่เอาไปแกง
นี่
โอ้โห อ่อนค่ะขนาด
ใบก็เอาใบเฮาที่มาเฮ็ดอันนั้น
เห็ดจมบ่
แม่นเฮ็ดส้มใบบอน เพิ่นอันนั้นน่ะ ยาวขนาด
อืมอ่อนคักอันนี้พี่น้อง อือหือ
ขนาดตัวนี้
ใหญ่มาก โห ยาวเกือบเมตรผู้จักนี่ ปัวและเมตรโอมีเนาะสูงกว่าคนอีก อ่า พี่น้องสูงประมาณยาวประมาณ ร้อยหกสิบห้านี่ สูงกว่าน้องโตเกียว โอ้โห สวยมากใบใหญ่แห้ง ปานใบอันเอียงก็ ใบประดับอ่ะฮะเออมี
ต้นไม้ก็ได้
ต้นไม้ประดับอันใบงามๆนะ หามาแล้วพี่น้องบัดนี้เออมีเพื่อกะสีซ่อมเนาะ ซ่อมเอาบอลเลย นี่ ใบก็ไม่ได้ทิ้งนะเพราะว่าเป็นใบอ่อน อยู่แคมหนองบัว นี่ น้ำเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง น้ำเยอะ หน่อไม้ก็ได้หลายเลยพี่น้องเบิ่งนี่ หน่อไม้
ในอาหารหลายอย่างเลย
แม่น ก็ได้บอน กบกะพี่น้อง มีคนมาแอบใส่เบ็ด <laughs> เพราะว่าคนบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องเก็บใส่ถุงป่ะนี่ อืมอ่อนคักๆ
อ่อนอะลี
ใบมันเฮาสิปกเทิง อ้าจำสิแกงเลยนี่ แกงกะทิใบบอนยังไม่เคยแกงนะอาหารไทยนะ
น่าสิแซ่บอยู่
อันเฮาเอาไปเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นแทนหยวกกล้วยได้บ่เนาะอันนี้คือสิแซ่บคือหยวกกล้วยอยู่ในนี่
อืม มันหวาน
เพราะว่าเคยเห็นอันอาหารพม่าก็เจ้าเฮ็ดอัน อ่าน้ำยาขนมจีนหยวกกล้วย
อืม
แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดน้ำยาขนมจีนบอนนี่นะคือสิแซ่บได้
แห้งได้เพราะว่ามันหวานนี่บอนมันหวานมีรสชาติหวานมาก
อืมเพราะว่ามันเป็น เนื้อเนื้อบอนมันนุ่มนะ
แม่น
มันสินุ่มกว่าอัน
กล้วยหยวกกล้วย
หยวกกล้วยเด้ อืม
รสชาติก็คือหวานพี่น้องเลยบอนนี่
อืม
หวานอร่อย ต้องตัดด้วยเปรี้ยว
ใบบอน เอาไว้เฮ็ดส้มใบบอน อืมยอดพี่น้อง ยอด
ได้แล้วพี่น้องเบิ่งนี่ได้บอนเต็มถุงแล้วก็หน่อไม้เอามือแกงนี่พี่น้อง ก็ได้หลายขนาดเลยมื้อนี้เนาะคันงัวบ่กินสิได้หลายกว่านี้อีกพี่น้องเลยมีคนแอบเอางัวมาเลี้ยงเนาะทั้งทั้งที่เฮาน่ะ ล็อกประตูหัวไว้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ซั่นหน่อไม้น่ะ สิได้เอามือเฮ็ดฮอดหน่อไม้ส้มอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้านบัดนี้
ไป
น้องบดีสิพาไปเบิ่งหน่อไม้จีนเนาะหน่อไม้จีนเป็นหน่อไม้ที่แกงแซ่บหวานเนาะว่าสิมีหรือบ่
แม่น
ไป ไปดูกันเลย อันนี้กระกอนหน่อไม้บงอันนี้กับพี่น้องเลย โอ้โหป้าดพี่น้อง
ป้า
โบคิดว่าสิมี
ยาวล่ะ
ป้าดเออหมี
ป้า
โอ้โหป้าด
ยาวแล้ว
โบได้มาเบิ่งดนพี่น้อง
ป้าโธ่
เออมีทางนี่พอดีแกงนี่
เออ เอ้ยหน่อเดียวกับพ่อแกง
ป้า ด หน่อน้อยๆปีนี้
หน่อใหญ่
เขาต้องเอาอันนั้นมาใส่แหละเอาดินมาใส่เนาะ
แม่นถมดินเพื่อนอีก
ป้า
นี่กำลังขึ้นนี่พี่พี่พี่น้อง
เออมีเอามาเห็ดหน่อไม้ส้มตัวยาวนี่
อืม
ถุงก็มีอยู่ได้ถุงเอามาเหลืออยู่
หลายเท่าได
ป้า
พี่น้องใหญ่แท้ใหญ่ว่าผู้
นี่น้อน้อยจะเอามาแกง
ให้เพิ่นขึ้นเป็นลำบ่หรืออะไรให้เพิ่นขึ้นเป็นลำบ่
เอาไว้ลำหนึ่งบ่
อืม
เอาแต่ตัวนี้เนาะ
อืมเอาตัวตัวนั้น
ป้าพี่น้องย่านได้แกงหน่อไม้อันนี้แหละมื้อนี้หน่อไม้อันนี้ไว้เห็ดหน่อไม้ส้ม
แม่นแม่น
ป้า หน่อไม้จีนพี่น้องแกงแซ่บขนาดนี้นี่อ่อนแล้วก็หวาน
หวานคือยอดมะพร้าวนี่พี่น้อง
แม่นคือยอดพร้าวเลยแกงสับปะคะ
อืม
อืม ป้า
อืม
เพิ่นมีเพิ่นเอาค่ะเพิ่นปอกอันนี้เลย
อืมอืมลองเบิ่งดู
ปอกบ่ ป้าพี่น้องคักขนาดบ่คิดว่าสิมีได้
เฮาบ่คิดว่าเพิ่นสิออกเด้ว่าอัน
แม่น
ดินบ่ได้ถมหากเพิ่นเนาะ
แม่น
อ่าระวังยุงเด้อหน้าเด้อ ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ยุงเยอะ
อืม เฮาบ่คิดว่าสิได้มาพันหน่อไม้จีนบ่ได้เอาผ้าใหญ่มา
แม่น
เอาใส่เทื่อหนึ่งแล้วเอาออก <laughs> เอาใส่กระยังมาแล้วผัดเอาออก
โอ้โหบ่คิดว่าสิมี
อ่ะหน่อไม้บงก็ออกทางหลัง อือหือ
อากาศก็ร้อนคือเก่าขนาดแดดยังบ่ออกได้นี่ร้อนเอาขนาดเลยพี่น้อง
ฮ้อนเอาอือ
ขนาดฟ้ามืดได้เหมือนนี่ครึ้มๆ เพิ่นอันแข็งน้ำกาบเพิ่นข้างนอกนะ นี่กาบหนาเห็นไหม
อืม อืม
แล้วข้างในน่ะอ่อนแห้ง อ๋อ
อืมเข้าเนื้อแล้วบ่ค่ะ
ป้าอ่อนแห้ง
เข้าเนื้อละ
เข้าเนื้อแล้ว
อืม
อือ อ่อนแห้งข้างในน่ะ
อืม
อือหือ
อืม
โอ้โห
โอ้
อ๋อ
ฮาตะ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอัน แกงจืดกระดูกหมู
แม่นแกงจืดกระดูกหมูแซ่บได้
มันมีเบิ่งนี้ยังอ่อนอยู่เลย
อ่อนๆอืม หน่อเดียวกับพ่อแกงพี่น้องใหญ่ได้
ดีแต่งัวบ่กิน
อืม
นี่เอาหน่อนี้อีก
แม่น
งัวกินไม่ได้เปลือกมันแข็ง
อืม โอ้ยุงกินหน้าน้องโตเกียวเบิดพี่น้องเลย
ยุงหลาย
ยุงหลายแฮง
ดิเพิ่นกำลังป่งอีกป้อคือสิป่งหลายแฮง
อืม
เอาซะหน่อนี่กับหน่อนะพี่น้องเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
อืม เรายังบ่เคยกินนะหน่อไม้ส้มนั่นหน่อไม้หน่อไม้จีนเนาะ
ฉันก็เอาต้มไว้เฮ็ดอันเฮ็ดหน่อไม้ต้มก็ได้เฮ็ดแกงจืดเฮ็ดไว้พัดหั้นนะ
อืม อืม
หืม ลองปอกมันก่อนเด้อมันอ่อนบ่ เพิ่นมีคายเนาะ
อืม
คายปักมือ เอาง่ายกว่าหน่อน้อยเด้
อืม
ปอกง่าย หมด แดงไผ่
อ่ะที่ออกบุดเหงาเลย
ปอกบนเงาก็ดีเอาไปปลูกเลย
เอาเหงาเมื่อเลยเนาะ อ่าเอาเหงาเมื่อผังได้เด้
อืม เมื่อขุดขุดเอาไปปลูกเนาะ
แม่น
อืม ไม่ดี
โอ้ตะ
เบิ่งโกเพิ่นอ่อน ขาวจั๊วะ เหมือนยอดพร้าวเลย หืมอ่อนมาก หวานจุ้ยๆ อืม